สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องยกระดับจิตวิญญาณ เรามาพบกันทุกวันกับช่วงเวลาของการพูดคุยเรื่องราวการฝึกจิตนี่คือเรื่องหลักๆเลยที่เรานำมาคุยกัน คือคอนเซปต์ของช่องนี้เลยครับที่ผมต้องการพูดคุยก็คือการฝึกใจ การฝึกใจนั้นวิธีการฝึกมีมากมายหลากหลายวิธีตามที่พระพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสวางหลักสูตรเอาไว้มากมาย แต่สิ่งสำคัญที่เราต้องปฏิบัติกันก็คือการคุมกำลังใจให้ได้ในเบื้องต้นก่อน การคุมกำลังใจได้ในเบื้องต้นเนี่ย แล้วเรามีความเข้าใจว่าโดยใช้ความสำนึกของเราว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดี อะไรเป็นสิ่งไม่ดี ให้เราทรงกำลังใจในเบื้องต้นแบบนี้ให้ได้ก่อน การคุมกำลังใจในเบื้องต้นนี้ก็คือแค่การมีความรู้สึกนึกคิดในสิ่งที่ดี พยายามใช้สติคุมกำลังใจ พูดในสิ่งที่ดี แล้วการประพฤติปฏิบัติก็ปฏิบัติในสิ่งที่ดี ในเบื้องต้นตอนแรกเลยเราทำตามกำลังใจของเราก่อน กำลังใจเราทำความดีได้แค่ไหนเราทำแค่นั้น เมื่อเรารู้ว่าอะไรที่ไม่ดีใจเราจะไปทำใจเราจะละเมิด เราเริ่มตั้งแต่ความคิด พอเริ่มคิดไม่ดี เราเริ่มเอาสติเข้ามาขวางในสิ่งที่เราคิดไม่ดี และคุมมันไม่ให้มันพูดออกมา เมื่อคุมไม่ให้พูดเสร็จแล้วเราก็บังคับกายด้วยไม่ให้ปฏิบัติ นี่สำหรับคนที่ไม่ต้องรู้ธรรมะอะไรเลยนะครับ แค่ฝึกคุมกำลังใจในเบื้องต้นโดยใช้ความสำนึกที่มีอยู่ในจิตวิญญาณของเราเนี่ยพิจารณาดูว่าสิ่งใดดีสิ่งใดไม่ดี เราพยายามควบคุมใจของเรานั่นเองไม่ให้ไปละเมิด คิดในสิ่งที่เลว พูดในสิ่งที่เลว กระทำในสิ่งที่เลว ถ้าเราทำสิ่งที่เลวตลอดบ่อยๆเป็นประจำเนี่ยจิตของเรามันจะเคยชิน มันจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่นั่นแหละครับ คือความหายนะของจิตวิญญาณเรา มันเคยชินแบบไหน มันจะทรงแบบนั้นอยู่ตลอดเวลา แล้วบังเอิญเราเกิดตายเวลาใดเวลาหนึ่ง เสร็จเลยครับ อบายภูมิอย่างแน่นอน ก่อนที่จะไปเกิดเป็นเปรต เป็นอสุรกาย หรือสัตว์เดรัจฉานนั้น ต้องรับโทษทัณฑ์ในนรกก่อน แล้วก่อนที่จะไปรับโทษทัณฑ์ในนรก มันแน่นักหรือว่าเราจะไม่กลายไปเป็นดวงวิญญาณล่อนเล่รอเวลาไปสู่ภพภูมิ ส่วนใหญ่แล้วผมบอกได้เลยถ้าท่านมีทิพจักขุญาณ ท่านจะเห็นทราบเลยว่าดวงวิญญาณที่ร่อนเร่รอภพภูมิมากเหลือเกิน มากกว่าคนที่เดินขวักไขว่กันในถนนกรุงเทพมหานครครับ ผมกล้าพูดเลย เพราะว่าเขาทรงกำลังใจไม่เป็น เขาปล่อยอารมณ์ใจให้ฟุ้งซ่านไปกับกิเลส ตามใจตัวเองจนเคยตัว ก็เลยปล่อยอารมณ์ ใจของเรามันก็ย่ามใจได้ใจเห็นความชั่วเป็นเรื่องปกติ แล้วนี่แหละครับ หายนะมันเกิดขึ้นหลังจากท่านตายไปแล้ว นี่คือความเป็นจริง ผมไม่ได้นำตำราส่วนใดมาพูด แต่ผมนำความเป็นจริงมาพูด ด้วยทุกท่านที่เข้ามารับชม รับฟัง ติดตามช่องนี้ ทุกท่านล้วนมีสภาวะจิตที่ดี อยากจะปฏิบัติเป็นคนดี แต่เรา พยายามจับเส้นทางหลักๆให้ได้ก่อนครับ เส้นทางหลักๆที่พระพุทธเจ้าต้องการจุดแรกก็คือการทรงกำลังใจเป็นพระโสดาบัน เราจะเป็นหรือไม่เป็นไม่สำคัญ แต่เรารักษากำลังใจแบบพระโสดาบันที่พระพุทธเจ้าวางไว้ แล้วแถมท้ายด้วยคือการปรารถนาพระนิพพาน เอาเท่านี้ก่อน ถ้าหากกำลังใจเรายังไม่ถึงที่จะทรงกำลังใจแบบพระโสดาบันได้ เราก็คุมกำลังใจในเบื้องต้น อย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นแล้ว โดยใช้สามัญสำนึกของจิตเราเนี่ยแยกแยะอะไรดีอะไรชั่วก่อน เมื่อเรารู้ปั๊บอะไรที่ชั่วเราคุมมันไว้ คุมมันตั้งแต่ความคิด คุมมันไม่ให้พูดออกมา คุมมันไม่ให้ประพฤติปฏิบัติ แค่นี้เองนี่คือการเป็นคนดีในเบื้องต้น คนดีในเบื้องหน้าก็คือการพยายามรักษากำลังใจ ละสังโยชน์สาม มีใจปรารถนาพระนิพพาน ถ้าท่านละสังโยชน์สามได้ท่านจะเข้าใจว่าอารมณ์ใจของพระโสดาบันในเบื้องต้นนั้นเป็นอย่างไร แล้วทีนี้วันนี้ผมมีความตั้งใจอยากจะพูดในเรื่องของ อารมณ์ฌานคือผู้ทรงฌานนั้นเป็นอย่างไร ผมจะคุยแบบกว้างๆ คือไม่เจาะลึกละเอียดมากจนเกินไป เพราะว่าผมพูดลึกมากเกินไป มันก็ทำให้ท่าน จำไม่ได้ มันก็ไม่เกิดประโยชน์ ก็จะพูดกันแค่เพียงช่วงสั้นๆ แบบกว้างๆนะครับ ก็คือแบบ กระชับกระชับ ผู้ทรงฌานนั้นบางท่านส่วนใหญ่ก็ ไม่ใช่เฉพาะบางท่าน ส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าเป็นผู้ที่ตั้งท่าสมาธิ ตั้งกายตรงขวาทับซ้าย เพียงอย่างเดียวเฉพาะเวลาที่ปฏิบัติ ในความเป็นจริงแล้วผู้ทรงฌานก็คือผู้ที่มีอารมณ์เคยชินในด้านของความดี เคยชินในด้านของความดี อารมณ์จิตเขาจะไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ใช่ว่าจิตว่างนะครับ จิตว่างนั้นไม่มี พระพุทธเจ้าก็ไม่สามารถทำจิตว่างได้ พระอรหันต์ท่านบอกมา จิตว่างไม่มีจริงๆครับ ถ้าเราเป็นนักปฏิบัติและปฏิบัติถึงในเบื้องต้นแล้ว ท่านจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูด เพราะฉะนั้นถ้าท่านถามอะไรมาก็แล้วแต่ผมตอบไปท่านก็คงยังไม่เข้าใจ จนกว่าท่านจะคุมกำลังใจของท่าน ระงับนิวรณ์ห้าให้ได้ก่อน ในถ้ำต้นนี้ ระงับมันนิวรณ์ห้า ถ้าระงับได้บ่อยๆ ทำจนเคยชินตลอดทั้งวันเนี่ย เราก็จะเป็นผู้ทรงฌานในเบื้องต้นแล้ว การทรงฌานนั้นคือทรงอยู่ในด้านของความดีไม่มีอกุศลเข้ามา เมื่อไม่มีอกุศลเข้ามาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นผู้ทรงฌานนิวรณ์ห้า มันถอยออกไป ถ้านิวรณ์ห้าถอยออกไปอารมณ์ผู้ทรงฌานก็จะเข้ามา ในเรื่องของปฐมฌานนี้เรื่องของเด็กๆนะครับเป็นเด็กอนุบาลด้วยนะครับไม่ใช่เด็กประถม อารมณ์ของปฐมฌานนั้นเป็นเรื่องของเด็กอนุบาลซึ่งเขาทรงกันทั้งวันเขาไม่ได้ทรงกันเฉพาะตอนนั่งสมาธิอย่างเดียวตามที่เราเคยเข้าใจกันมาหรือไปฟังมาอารมณ์ผู้ทรงฌานเขาทรงกันแบบนี้ครับที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำแนะนำสอนไว้มาปฏิบัติดูจึงได้เข้าใจว่าอ๋ออารมณ์ผู้ทรงฌานเป็นแบบนี้เมื่อเราเริ่มปฏิบัติในตอนต้นเนี้ยอาจจะขลุกขลักบ้างอารมณ์นิวรณ์ห้าเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันไปเดี๋ยวมันไปเดี๋ยวมันมาอันนี้ไม่เป็นไรครับมันเป็นเรื่องปกติของคนธรรมดาถ้าเราฝึกบ่อยๆเดี๋ยวนิวรณ์ห้ามาปั๊บเราคุมกำลังใจได้มันจะถอยออกไป ถอยออกไปแป๊บเดียวกลับเข้ามาใหม่ เราก็คุมมันได้เดี๋ยวมันถอยออกไปนานออกไปเรื่อยๆจะไม่ค่อยเข้ามายุ่งกับเราแล้วและช่วงนั้นแหละจิตของเรามันจะคิด ไม่ใช่ว่าไม่คิดนะครับคิดแต่มันเป็นคิดในเรื่องของความดี ในด้านของกุศล ในด้านของอกุศลจิตมันไม่เข้าไปยุ่งเลยครับจิตมันสงบมาก จิตมันว่างมากว่างตรงนี้หมายถึงว่างจากกิเลส จิตมันสงบมากมีความสุขทั้งความคิด ทั้งวาจา ทั้งการปฏิบัติกายจะไม่คล้องแวะไม่ไหลเข้าไปสู่อกุศลอะไรเลยมันเป็นความสุขครับเป็นความสุขจริงๆผมนำมาพูดก็คงจะไม่เห็นภาพกันก็คือในเบื้องต้นเลยพยายามระงับอารมณ์นิวรณ์ห้าก็คือความฟุ้งซ่าน พยายามค่อยๆคุม วันละนิดวันละหน่อย ระหว่างวันเนี่ย อารมณ์ปฐมฌานทุติยฌานเนี่ยในระหว่างวันยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยผมบอกได้เลยท่านจะไม่รู้สึกว่ามันยากมันเป็นเรื่องของเด็กๆจริงๆครับ ฌานที่หนึ่งฌานที่สองเนี่ยในระหว่างวันที่ท่านดำรงชีวิตอยู่ท่านก็สามารถเป็นผู้ทรงฌานฌานหนึ่งฌานสองได้สบาย นะครับส่วนฌานที่สามฌานที่สี่นั้นเอาไว้เฉพาะเวลาในการปฏิบัติแต่ถ้าท่านจะปฏิบัติเล่นฤทธิ์อภิญญาฌานสี่ท่านก็เข้าได้ในขณะที่ใช้ชีวิตประจำวันอยู่แบบเนี้ยจะพูดจะคุยจะทำการทำงานอะไรก็แล้วแต่นี่เขาเรียกว่าฝึกกันจนเป็นวสีสามารถเข้าออกฌานได้เป็นว่าเล่นนะครับแต่ในที่นี้ผมขอพูดแค่ฌานที่สองเนี่ย เราดำรงชีวิตประจำวันอยู่เราทำงานอยู่เราก็เป็นอารมณ์ของผู้ทรงฌานได้ที่มันจะทรงฌานได้เพราะว่านิวรณ์ห้ามันถอยออกไป มันจะถอยออกไปได้เราต้องค่อยๆฝึกมันความฟุ้งซ่านนี้ผม มักจะพูดเน้นย้ำอยู่ตลอดเวลาถ้าเราไม่สามารถคุมความฟุ้งซ่านได้เนี่ยอย่าไปหวังในเรื่องของอารมณ์ผู้ทรงฌาน ถ้าเราฝึกเป็นผู้ทรงฌานได้ เราไม่ต้องไปกลัวในเรื่องของอบายภูมิอะไรเลย แต่ความดีอื่นๆเนี่ยเราทำอยู่แล้ว แต่ในวันนี้ผมพูดถึงเรื่องอารมณ์ผู้ทรงฌานนะครับ ก็เลยยกตัวอย่างในการทรงฌานจริงๆ ระหว่างที่เราลืมตาทำงานดำรงชีวิตประจำวันอยู่แบบนี้แหละ เราคุมกำลังใจให้เคยชินครับ การคุมกำลังใจจนเคยชินแล้วเนี่ย จิตของเรามันจะสงบ มันไปถึงฌานที่หนึ่ง โดยที่เราไม่รู้ตัวหรอก แต่ว่าความคิดเราก็ยังคิดอยู่ คิดเรื่องการงาน คิดเรื่องการวางแผนงาน การแปลนงานอะไรต่างๆ ทุกอย่างมันต้องคิดอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราคิดนั้นมันไม่ใช่เรื่องของกิเลสที่มันจะเกิดขึ้นกับใจเรา แต่มันเป็นเรื่องหน้าที่ของทางโลก อารมณ์ใจของเราเรารู้สึกว่าอะไรดีอะไรชั่ว เราไม่ไปข้องแวะ เราไม่ไหลไปหามัน เราอยู่ในขอบเขต นี่แหละครับ อารมณ์ผู้ทรงฌาน แล้วผมกล้ายืนยันว่า ทุติยฌาน ฌานที่สองนั้นก็เป็นของเล่นสำหรับท่าน ถ้าท่านทำได้แบบนี้บ่อยๆ แล้วจะทำไปทำไมครับ บางคนอาจจะถาม ก็ทำไปเพื่อสร้างฐานกำลังใจของเราให้ลดกิเลสได้ จิตมันจะเคยชิน ถ้าเราไม่ปฏิบัติแบบนี้ จิตเรามันก็เคยชินกับกิเลส มันมองกิเลสเป็นเรื่องธรรมดา และจะมีความเลวร้าย มีความชั่ว ระดับเลเวลเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วทีนี้แหละอย่างที่ผมบอกไป ความวิบัติของจิตวิญญาณเรา มันเข้ามาถึงเรา หลังจากที่เราตาย เมื่อเราตายไปแล้ว เราจะสัมผัสได้เลยว่าความวิบัติที่เราได้ฝึกมาตอนมีชีวิตนั้นเป็นอย่างไรฝึกความชั่วครับ แต่ถ้าเราฝึกในด้านความดี ท่านจะทราบเลย จริงๆแล้วจะชั่วจะดีเนี่ย เราจะสามารถสัมผัสได้ตั้งแต่ตอนที่เรามีชีวิตอยู่แล้วครับ เราจะสัมผัสได้ เราจะค่อยๆเรียนรู้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับใจของเรา ทุกอย่างองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอนให้เราฝึกที่ใจนะครับ ใจเนี่ยเป็นใหญ่ที่สุด ถ้าเราคุมใจไม่ได้ เราจะไปคุมอะไรได้ ทุกวันนี้เราหวังจะไปเอาชนะโลกภายนอก หวังเอาชนะคนทุกคนรอบข้างกายเรา แต่เราไม่เคยคิดว่าเราจะเอาชนะใจของเราเองเลย แต่ที่ผมพูดอย่างนี้อย่าเอาไปรวมกับเรื่องของหน้าที่การงานที่ต้องบริหารจัดการนะครับ การบริหารจัดการในองค์กรของเรานะสำคัญเราต้องทำตามหน้าที่ แต่อารมณ์ใจของเราเราต้องทำแบบที่ผมแนะนำไปแบบนี้ ถ้าทำแบบนี้ได้ ท่านคือผู้ทรงฌาน ท่านจะมีความสุขตั้งแต่ยังมีชีวิต หลังจากที่ท่านตายไปแล้ว ขั้นต่ำท่านไม่ได้เป็นเทวดาหรือนางฟ้า ขั้นต่ำท่านไปเป็นพรหม ทำไมต้องเลือกว่าเป็นพรหมด้วย ก็ยังดีกว่าที่จะลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็มีความสุขกว่าการเป็นเทวดาหรือนางฟ้าที่สวรรค์ แต่ถ้ากำลังใจท่านสูง ท่านปรารถนาพระนิพพานไว้ อารมณ์กิเลสของท่าน มันไม่ค่อยมีมาเกาะใจแล้วบังเอิญท่านปรารถนาดินแดนพระนิพพานด้วย ถ้าอย่างนี้แล้ว ท่านก็อาจจะเป็นพระอรหันต์เข้าพระนิพพานไปเลยก็ได้ การทรงกำลังใจแบบนี้มันเป็นการทรงกำลังใจในขั้นกลางถึงขั้นสูงแล้ว ฟังดูยากหรือง่ายครับ ถ้าท่านทำความเข้าใจดีๆ ตั้งแต่ผมพูดคลิปเนี้ย ตั้งแต่ต้นมาเนี่ย มันเริ่มตั้งแต่เบสิก เบสิกแล้วก้าวขึ้นมาสู่ขั้นกลางแบบง่ายๆเลย แล้วเป็นเรื่องที่ท่านสามารถพิสูจน์ได้จริงๆครับ ถ้าท่านเริ่มปฏิบัติคุมกำลังใจไม่ให้ฟุ้งซ่านตั้งแต่ขั้นต้น เมื่อคุมกำลังใจในขั้นต้นได้แล้วจิตมันจะเคยชิน เราก็เพิ่มเลเวลในการปฏิบัติ จิตของเรามันก็จะไม่ไหลไปกับ นิวรณ์ห้า ไม่ฟุ้งซ่าน จิตมันจะเคยชิน จิตมันจะเข้าไปสู่ฌานที่หนึ่ง ฌานที่สอง โดยที่เราไม่รู้ตัว ทั้งๆที่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ทำงานไปด้วย เอาแค่นี้พอ ทำแบบนี้บ่อยๆทุกวันครับ คลิปนี้ผมมั่นใจว่าจะมีประโยชน์ต่อท่านในอีก สี่สิบ ห้าสิบ หรือ ร้อย ปีข้างหน้า หากคลิปนี้ระบบ YouTube ยังอยู่นะครับ ขอให้ท่านลองเปิดฟังแล้วค่อยๆพิจารณาดู ผมไม่ได้คิดขึ้นเอง เป็นความรู้ขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้มาขยายความให้เราได้เข้าใจเห็นภาพชัดๆ แล้วลองปฏิบัติดู ลองปฏิบัติขั้นต้นให้ได้ ให้ชินให้ชำนาญนะครับ คำถามก็จะไม่เกิดขึ้นกับใจของท่าน และจะไม่ไปถามใครเลย ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดติดตาม หากคลิปนี้มีประโยชน์ผมขออนุโมทนากับทุกท่าน สวัสดีครับ